นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่เริ่มต้นมอง
คะยอคะแย เอาครับสวัสดีครับเรามาดูทีมงานลอตเตอรี่ครับเขามาทำอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอา เล่นอะไรครับ
ของขลังครับนี่
ลงคาถาก่อนขายลอตเตอรี่
คาถาเลยนี่อันนี้ของอาจารย์นะครับ
กะลาตาเดียวของอาจารย์โต้ง
นี่ เจ๊น้องนะครับอยู่ตรงไหนมีไหมมียัง นี่
ยูทูบก็มีค่ะ
ค้าขายร่ำรวยครับค้าขายร่ำรวยครับนี่ใส่แล้วค้าขายร่ำรวยครับ นี่ คน ปลุกเสกเนี่ย
เมาแล้ว
ชื่ออะไรครับ
อาจารย์โต้งเลยอาจารย์โต้ง
อาจารย์โต้งเซียงเมียงนะครับอันนี้คืออาจารย์โต้งเซียงเมียงนะครับ ลองดูว่าขายดีไม่ดีก็ ขายหมดแผงกันทุกคนนะครับ นี่ ทำจากอะไรครับใครเป็นคนมัดครับ
มัดเองครับมัดเอง
โอ้โห ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ อันนี้เป็นอะไรครับ อ๋อไอ้ตุ่มๆนี่คืออะไร
กะลาตาเดียวค่ะ
โอ้กะลาตาเดียวนะครับ มะพร้าวที่มีกะลานะครับ
อาจารย์บอก
อันนี้มะพร้าวมีกะลาทุกกะลานะครับ
ไม่มีกัน
แต่ กะลามันจะมี3ตานะครับแต่ตอนนี้ เราคัดที่กะลาที่มันมีตาเดียวนะครับเอามาทำ ตุ้มตรงเนี้ยครับ แล้วทำให้ค้าขายครับมันเป็นสิริมงคลครับแต่แก่คนที่สวมใส่นะครับเอาติดแผงหรือว่าเอาอะไรไปก็นะครับนี่ ใช่ไหมครับอาจารย์โต้งครับอาจารย์โต้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วตอนมัดนะครับมัดยังไงครับแขนผมยังมัดไม่อยู่เลยตอนนี้
แล้วก็หักมาเดียว
<laughs> เอา
คุณไหม
<laughs>
ไม่ใช่ของคุณ
เปลี่ยนได้ครับเต็มถุงครับตอนนี้มีอยู่เต็มถุง
เบิดแล้ว
สั่งจอง
เอาเนี่ย
เบิดแล้ว
สั่งจองทาง
เอา
YouTube ได้นะ
ครบกันไหมล่ะครบไหมล่ะ เอานุ่น
สามคนนอนกด
คนนอนคนได้ยังครับ
มารุ่นหน้า10 เส้น สั่งจองทาง YouTube ได้
ได้หยิบไง
อ้าวใครอยากได้นะครับก็ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือว่าโทรมาหาผมก็ได้ครับ0812646775ครับ ป้าต๋อม แจกกะลาตาเดียวกันแล้วดิเอ้ยแจก ของสิริมงคลป้าต๋อมเอาติดแผงเลยใช่ไหมนี่
กระแพง
นี่ป้าต๋อมนะครับก็ขายหมดทุกคนนะครับก็ ปกติ
ห้องแถวแตกอีก
เอ้าทำไมเราลูกศิษย์มาเยอะ มัดไม่ทันใช่ไหมป้า
แต่นี่ เอาเชือกฟางมัดให้ไหม
ไม่ใช่เราจะได้ขายหวยไง
อ๋อ
ให้มันมาเยอะ
อันนี้ทีมงานลอตเตอรี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เห็
ทีมงานขี้เมาครับ
นป้ายพรานหม่องแล้วก็มีอันนี้ติดข้อมือซ้ายทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ใส่ทางใส่เข้าไปใส่ทางขวา
เพราะว่าบอกข้อมือซ้ายก็ต้องใส่ข้างขวาข้างซ้าย
ก็เห็นตามข้อมืออ้าวพูดง่ายๆข้อมือไหนก็ได้ ใส่ข้อมือไหนก็ได้ครับ เอาให้ว่าให้
มันคือไงฟังเดียว
อันนี้แจกโชว์วันนี้ก็
ได้ที่
วันนี้เจ๊ปิ๊กวันนี้ลูกค้ารางวัลที่อะไร
รางวัลที่สองค่ะ
โอ
แผง้เราเข้ารางวัลที่สองนะคะวันนี้
เข้ารางวัลที่สองนะครับเนาะ
ลูกค้าถูกแต่เราฉลอง ดีใจกับลูกค้า
<laughs> ลูก
เขาคงเลยถือแล้วว่าเงินผล
ทีมเรา
ทีมเราครับ ลูกค้าถูกครับ ส่งข้อความมาให้ดูครับเดี๋ยวผมนี่ให้ครับรางวัลที่สอง เดี๋ยวผมส่งให้เฉียดรางวัลที่หนึ่งหน่อยนึง ก็
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็ โคราชลอตเตอรี่ครับ เห็น ข้อมือใส่แล้วนี่ของผมก็ใส่นะของผมก็ใส่นี่ของผมก็ใส่นะครับ
ได้แล้วครับ
เอาติดที่แขนนะ
นี่ กะลาตาเดียวครับกะลาตาเดียว นี่ครับเห็นไหมครับกะลาตาเดียว
ถ้าใส่มือนะมันเดี๋ยวมันก็หลุด
กว่าจะได้มาเป็นลูกปัดอย่างนี้นี่ต้อง คิดดูครับกะลาเนี่ยต้องไปผ่าต้องไปตัดต้องไปเจาะรูต้องอะไรเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่ามันทำยากไหมครับ
เวลามันไม่ได้มีว่าเป็นตาเดียวหมด
ใช่ กว่าจะหาได้เนี่ย ตอนนี้ที่ทำมาน้อยนี่ก็คือว่ามันมีหากะลาตาเดียวไม่ได้ครับ ตอนนี้กะลาส่วนมากมันจะมี3ตา แต่ตอนนี้ที่เราทำมาน้อยคือว่า เดี๋ยวผมจะพยายาม กินมะพร้าวครับ แล้วก็
กินมะพร้าวตายไร กินมะพร้าวค้นหากะลาตาเดียว
ได้
กินมะพร้าวเพื่อค้นหากะลาตาเดียวครับ เพื่อที่มาทำของสิริมงคลท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากได้นะครับ ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ
ลุกไปลงไปแล้วไปมัดข้างฟังนี่รุดไปแยกเลย
เนี่ย ก็
สุดยอดแล้วครับกระลาตาเดียว
ตอนนี้ก็มีแค่หลักๆนะครับ ทีมงานเดี๋ยวล็อตต่อไปจะทำให้ท่านผู้ชม เอาไปเป็นสิริมงคล เรื่องการค้าขายนะครับ
รวมไฟเลยจี
ตอนนี้เดี๋ยว อาจารย์นุนี่นอนยังไม่ตื่นเลยครับ เดี๋ยวก็
มาไปยัง
อาจารย์โน่ขายมดเป็นคนแรก
เด็ก
อันนี้อันนั้น
อาจารย์นี่ให้หมดตะก้อนหมูตอนนี้
อาจารย์นุนี่
อาจารย์นี่มดตั้งแต่ก่อนวันหวยออก
อาจารย์นุนี่ไม่ได้ใช้กะลาตาเดียวครับอาจารย์นุมีชโดตาเดียวครับ
ได้เลยฮะ
ชโดตาเดียวครับ ตอนนี้ก็
อะไรปลาวานจะคลอดเหรอ
<laughs> อะไรนะ
เรื่องเป็นความเดียว
ปลาวาน
เออมันอยู่ในฟังเดียว
คลอด
ปลาวาฬเลยเนี่ย
ปลาวานกำลังคลอด
เจ๊ปิ๊กรู้จักชโดตาเดียวไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
<laughs> นี่ อาจารย์นุมีของขลังครับชโดตาเดียว
ไหนเป็นยังไง
รู้จักไหมชโดตาเดียวของอาจารย์นุ เอ้า <laughs> อยู่ในส่งป๋านุไง <laughs>
ไม่รู้จักเพราะว่าไม่ค่อย
ชะโดตาเดียว
ไม่รู้จักเพราะว่าไม่เห็นสักที เอาหนูเคยเห็นแต่สองตา
เอ้า
ผมมีสองตาครับผมมีสองตา
เอ้าเนี่ย
บอลไม่สาม
ครับขอบคุณครับป้าครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ได้กดอะไรแล้วกดได้
อ่า อ่า ของผมชะโดตาเดียวไม่มีครับมีแต่ ลูกพี่นี่กินแม่งข้าวกะเพราจานเดียวก็อิ่มครับแต่ไอ้ลูกน้องนี่แม่ง กินเยอะครับผมก็หัวเอาอีกเอาอีกตลอดเลยครับ
ใครโจอินลงบอกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ผมก็หัวเอาอีกเอาอีกเอาอีกกินเข่าวจาน ปาก ลูกพี่กินเข่าวจานเดียวก็อิ่มแต่ไอ้ลูกน้องเนี่ยผมก็หัวเอาอีกเอาอีกเอาอีกเลย เอาอีก นั่นบอ
แมนครับแมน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 
รับไว้
ยังคือไปมัดกัน
เอ้ามัดไม่ถูกวิธีมัดไม่ถูกวิธีไม่ขังนะครับอาจารย์ต้นมัดให้หน่อยมัดให้หน่อยเร็ว
บัวเศร้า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 
เร็วเร็วเร็ว
ต้องวัดก็แพงกับครั้งแล้วนะ
บอกแล้วถ้ามัดไม่ใช่ของเราไม่อยู่กับเรานะ
ไม่รู้จะได้มาตายเลยนะ
โอ้โหโหโหสุดยอดลบเลยป่ะ
ฮะ
น้ำไม่ได้เท้า
มาสิเปิดให้ฟังบลูทูธไม่ได้ยังดู มีฟังเพลงยังขอมา
พอแล้วจ้า
เอา
ฟังเพลงยัง
เอาเพลงอะไรครับ
ก่อนเต้าเถียง
เดี๋ยวงวดนี้ขายหมดนะครับไม่ได้เหลือไปลุ้นไม่ได้ถูกรางวัลครับ
ไม่เหลือเลยค่ะเก็บไว้ก็ควักออกมาหมดเลยลูกค้าไม่พอ
ลูกค้าไม่พอขายครับถ้าไงเดี๋ยวงวดไหนที่เราขายไม่หมดแล้วถูกเองนี่ผมจะมาโชว์การไปดูคลิปเก่าๆได้ครับเดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ตอนท้ายของคลิปนะครับว่า เมื่อเราขายไม่หมดแล้วเราถูกรางวัลเราจะเป็นสภาพไหนกัน
ได้ลอตเตอรี่เยอะค่ะทีมงานเราทีมงานใหญ่ อย่างน้อยๆงวดหนึ่งก็ประมาณ10,000 ใบ
เพราะเราสามัคคีครับ
สนใจตัวไหนก็ทักมาเลยค่ะรับรองว่ามีทุกตัว
อ้าวเดี๋ยวฟังเพลงกันนะครับอ้าวฝากปิดคลิปไปหน่อยครับเจปี้ครับ
เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะโยค่ะเย
อ้าวพี่น้องครับ
่
เจอกันใหม่จ้า คลิปหน้าขยอขยแย
เจอกันใหม่ครับเจอผมได้คลิปหน้าครับผม
อ้าวขอฝาก ติดตามช่องทีมงานพรานหม่อง คะยอคะแยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่อง คะยอคะแยครับ
สวัสดีครับ
นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่เริ่มต้นมอง
ขยอขยแย
ดอกแร่